ดีทุกท่านนะฮะ ได้ฟังข่าวจากช่องสื่อบางช่องแล้วรู้สึกไม่สบายใจ <coughs> นะฮะที่มีการออกข่าวไปในลักษณะที่ล่อแหลม หรืออาจจะ <coughs> นำเสนอ ข่าวที่ไม่สุดไม่ครบนะฮะ ก็เลยต้องขออนุญาตนะครับที่จะใช้ช่องไลฟ์สดตรงนี้ มาฟัง ข้อเท็จจริง ที่เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องจริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคดีของลุงพลเมื่อเช้านี้นะครับจะได้ไม่สับสน และ นะครับขอตำหนินะครับ ขอตำหนิช่องข่าวบางช่องที่ อาจจะนำเสนอข่าวออกไปในลักษณะห้วนๆหรือสั้นๆโดยที่ไม่ได้บอกถึง ผลสุดท้ายของคำพิพากษาของศาล นะครับ สืบเนื่องจากที่มีช่องข่าวบางช่องที่ไปนำเสนอข่าวเกี่ยวกับลุงพล ถึงคดีเมื่อเช้านี้นะครับที่ว่า ลุงพลติดคุกแล้ว นะครับศาลพิพากษาจำคุกลุงพล นะครับ ผมจะบอกให้อย่างนี้นะครับทุกท่านขอกราบเรียนจริงๆนะฮะ นะครับ ถ้าลุงพลลุงพลติดคุกเนี่ยแล้วคนที่ยืนอยู่หน้าบ้าน ที่คุยกับทางยูทูบเบอร์นั่นใครครับ นะฮะ การนำเสนอข่าวในลักษณะที่ไม่ครบถ้วน ไม่สุด แล้วก็พาดหัวให้มันน่าสนใจอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆท่านแล้วฮะการพาดหัวข่าวอย่างดุเดือดโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลเสียผลได้ หรือใครจะกระทบอะไรก็ไม่สนใจเนี่ย เป็นเรื่องที่ผม รับไม่ได้จริงๆนะครับเป็นเรื่องที่ผม เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับ เอ่อเหมือนกับ ถือว่าช่องข่าวนั้นไร้ความ รู้สึก มุ่งหมายเพียงแต่ตีข่าวให้มันเกิดความน่าสนใจมุ่งหมายแต่การพาดหัวข่าวให้มันเกิดความเสื่อมเสีย นะครับ วันนี้ลุงพลไม่ได้ติดคุกนะครับ วันนี้ลุงพลไม่ได้ติดคุก นะครับคดีตบหลังนักข่าวสามทีนั่นแหละ นะถ้าตบหลังสามทีติดคุกเนี่ยอยู่ยากแล้วครับทุกท่าน นะครับคุณจะต้องให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายคนที่เป็นผู้กระทำหรือจำเลยด้วยเพราะวันนี้จำเลยเขาไปรับสารภาพ เขาไปเยียวยา เขาไปแถลงศาลว่าเขาสำนึกผิดที่ใช้อารมณ์แบบนั้น ถึงแม้จะมองว่าไม่มีลักษณะของการตั้งใจแต่การกระทำแบบนั้น ทางทนายความคือผมเนี่ยได้ความเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่สมควร นะครับเมื่อผลของทางคดีที่ศาลพิพากษาออกมาว่าให้รอการลงโทษเอาไว้รอลงอาญา คุณก็ต้องพูดให้สุด คุณต้องพูดให้สุดว่าศาลจำคุกหนึ่งเดือนแต่รอลงอาญาหนึ่งปี เพราะศาลได้ให้เหตุผลว่าหนึ่ง การกระทำของจำเลยตรงนั้นเนี่ย ไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้ตัวผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บอะไรเพราะผลแพทย์ออกมาไม่มีการบาดเจ็บอะไร สอง นะครับศาลท่านใช้คำว่าจำเลยได้สารภาพและรู้สำนึกในการที่กระทำแล้ว สามเมื่อจำเลยมีการเยียวยา นะครับนะครับมีการเยียวยาตามสมควร นะครับ ก็มีเหตุอันควรรอลงอาญา นะครับซึ่งศาลก็ปรับลุงพล เดิมทีพิพากษา หนึ่งหมื่น บาทลดโทษกึ่งหนึ่งก็ปรับเพียงแค่ ห้าพัน บาท และก็ปล่อยกลับบ้าน อย่างที่ทุกๆท่านเห็น ลุงพลไม่ได้ติดคุก ทำไมต้องพาดหัวข่าวศาลตัดสินจำคุก ลุงพล แต่เองไม่พูดต่อแต่ ได้ความเมตตารอลงอาญา นี่ฮะ นี่นะครับคือสำนวนข่าวและสิ่งที่ผมห่วงกับยูทูบเบอร์หลายคนว่าอย่าไปพาดหัวข่าวแบบแบบนี้ มันทำให้เกิดความสับสนทำให้สังคมมองว่าลุงพลเนี่ย นะครับเลวสุดๆเห็นไหม ตบหลังนักข่าวติดคุกแล้วครับ นะแต่ในความเป็นจริง เขาไม่ได้ติดคุกเขาไม่ได้เลวสุดๆอย่างที่คุณคิด เขากระทำไปโดยการที่เขาเนี่ยขาดความสำนึกตรงนั้นเนี่ยเขาได้รับความเมตตาจากศาลแล้วศาลได้โปรดรอลงอาญาแล้วและศาลก็ไม่ได้สั่งสืบเสาะอะไรด้วย นะครับถ้าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นการกระทำไม่ใช่นายชัยพลวิภาเป็นนายกนายขอ จบไปนานแล้วครับนะครับไม่ต้องมารอถึงวันวันนี้หรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกไปจากสื่อที่บางช่องที่ออกไปนั้นผมเห็นว่าไม่ ไม่สมบูรณ์ นะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับ คุณไปบอกว่าลุงพลถูกตัดสินจำคุก ต้องพูดให้สุดสายด้วยนะครับผมพูดถึงบางช่องนะ นะครับ นะตัดสินจำคุกจริงจำคุกหนึ่งเดือน นะครับ หนึ่งเดือนครับแต่รอลงอาญาครับ โดยมีเหตุผลหลายข้อเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการกระทำที่เกิดขึ้นผมก็รู้ผลตั้งแต่วันแรกแล้วที่มารับงานคดีนี้คือยังไงศาลก็ปรับ นะครับผมก็บอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไงคดีนี้ศาลก็ปรับ นะครับ แต่พวกคุณพยายามที่จะตีให้มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายเลวทราม คุณพยายามตี นะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายกับคนที่เป็นจำเลยคนนี้ ถ้าจำเลยคนนี้เป็นนายกตามีตามาเนี่ย คุณคงไม่มาออกข่าวแบบนี้หรอก นะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกรรม นะครับพูดให้สุดสิ ศาลตัดสินจำคุกลุงพลหนึ่งเดือนแต่ได้เมตตารอลงอาญาหนึ่งปี ปรับเพียง ห้าพัน บาท สาเหตุเนื่องจากอะไรครับหนึ่งสำนึกแล้วสอง ผู้ที่ถูกกระทำนั้นไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรสาม จำเลยเองเนี่ยได้วางเงินเยียวยาแล้วก็ไม่ได้มีเคยต้องโทษคดีอะไรมา พูดให้จบครับให้จบคำพิพากษา อย่าตัดตอนเฉพาะศาลจำคุก คุณให้ข้อเท็จจริงว่าศาลจำคุกเนี่ยเท่ากับคุณกำลังหลอกสังคม คุณกำลังบอกว่าสื่อของคุณเนี่ยมันเป็นสื่อที่ไม่มีคุณภาพ วันนี้ที่ผมพูดนี่ไม่ได้ฟาดใคร ผมต้องการบอกว่าสื่อช่วยกรุณาพูดให้สุดคำพิพากษา นะครับพูดให้จบคำพิพากษา อย่าเอาเฉพาะศาลตัดสินจำคุก แต่คุณไม่พูดต่อว่าศาลได้รอลงอาญาและได้เพียงลงโทษปรับจำเลย เนื่องจากจุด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 ก็ต่อไป นั่นครับนั่นจะคือสื่อมีคุณภาพ นะฮะสื่อมีคุณภาพ สื่อที่พูดรายละเอียดให้กับพี่น้องประชาชนหรือทุกคนฟังอย่างละเอียดนั่นคือสื่อมีคุณภาพ ไม่มีเจตนาแอบแฝงอะไร นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ผมก็เลย เห็นเบาต้นบอกว่ามีคนบอกว่าลุงมีคนให้ข่าวว่าลุงพลติดคุก จะติดได้ยังไงครับก็เดินออกมาพร้อมผมนี่นะครับ ก็เดินออกมาด้วยกัน ยังไปกินข้าวด้วยกันลงคลิปลงกินข้าวด้วยกัน นะครับ เท่ากับอย่างนั้นคุณไปบอกว่าลุงพลติดคุกเท่ากับว่าคุณ กำลังหลอกลวง ผู้ชมผู้ฟัง นะครับเจตนาคุณต้องการอะไรเจตนาคุณต้องการแค่ยอดวิวเหรอเจตนาคุณต้องการทำลายเหรอบางอย่าง ไม่ถูกต้องครับ ไม่ถูกต้องครับ วันนี้เขาสำนึกผิดในการที่เขากระทำแล้ว วันนี้เขาสารภาพ นะครับวันนี้เขาบอกศาลแล้วว่าเขาสำนึกแล้วสิ่งที่เขาทำไปนั้นแม้จะอ้างว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ตามแต่ศาลก็ถือว่ามีการกระทำที่ครบองค์ประกอบความผิดไปแล้ว นะครับ ศาลได้ลงโทษ ในกระทงความผิดที่หนัก นะครับปกติในคดีนี้ลุงพลโดนสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายไม่เป็นอันตรายแก่กายแต่เป็นอันตรายแก่จิตใจและก็ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการหรือไม่กระทำการซึ่งศาลเห็นว่าเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ศาลก็ลงโทษบทหนักก็คือบทข่มขืนใจ นะครับศาลปรับ หนึ่งหมื่น บาทลงโทษสองเดือน นะครับ โทษ ทุกอย่างให้ลดโทษกึ่งหนึ่งเนื่องจากสารภาพเหลือหนึ่งเดือนกับ ห้าพัน นะครับลุงพลก็กลับบ้าน ตามที่ท่านได้เห็นกัน